สวัสดีค่ะ FC นี่ตัว ที่ฉันเองหรือย่ากระปุกค่ะ ช่องย่ากระปุก ชาแนล นี่พา FC มาชมนะคะ ชมสวนค่ะ แล้วก็ ดูสิคะ โอ้โห เย็นมากเลยค่ะ ร่มรื่น เย็น สบายใจเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำ ดูค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านช่วยดู ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ <coughs> กดเป็นกำลังใจให้ย่ากระปุกหน่อยค่ะ จะไม่ลืมพวกคุณเลยค่ะ <coughs> หลบหลบหลานชายบอกหลบหลบ หลานชายบอกว่าหลบหลบค่ะ วิ่งกันใหญ่เลยค่ะ